นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดู texture เนื้อนะคะ เนี่ย เออแล้วดูหน้ากิฟอะคือมันไม่ได้มันนะ ไม่ใช่คนหน้ามันเป็นคนหน้าแห้งด้วย แต่ตอนนี้กลายเป็นคนผิวฉ่ำฉ่ำแบบฉ่ำจริง ๆนะคะ เนี่ย ให้ดู texture เห็นปะ ดีดีมากมันดีอะดีไม่ไหว <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ เป็นการพัฒนาสูตรนะคะ ในหลาย ๆ อย่างในประสบการณ์ที่อยู่ในการทำสกินแคร์มาตั้งแต่ตัวแรกเนาะถ้านับตั้งแต่ช่วงที่เข้าวงการขายออนไลน์มาเนี่ยก็ น่าจะ10 ปีแล้วนะ10 ปีอะ10 ปีกับการที่กิฟเริ่มต้นมาจากสกินแคร์เพราะฉะนั้นถ้าจะ comeback ทั้งทีต้องดีจริง ๆ ไม่เสียชื่อนะคะ ก็เดี๋ยวรอเลยตัวนี้นะคะ บอกราคาขายเลยว่า 290 บาท เท่านั้นนะคะ 290 บาท แล้วก็ดีแบบดีดีที่ พูดได้ปะ <laughs> ดีแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ดีมากดีจริง ๆนะคะ เลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองจริง ๆ แต่ไม่อยากจะพูดมาพิมพ์มาโฆษณา overclaim อะไรเงี้ย